เธอเลดเพิ่งคุยกับตาหวานมา จริงๆวีดีโอคอลกับตาหวานมาค่ะเธอเห็นตาหวานสำคัญกับพวกเราหรอกำลังแบบอีกใจนึงก็คิดเอ๊ะเราเป็น center มาแล้ว3 ปีหรอคือเพลงนี้มันเป็นเพลงที่เต้นยากแต่ว่าคือหนูอะเอาจริงหนูไม่ค่อยอยากเป็น center พอรู้สึกว่ามันดูกดดันเกินไปการเป็น follow อาจจะดีกว่าในความคิดหนูนะแล้วชุดเซ็มดีอะดีไหมคือมันเป็นสีที่ไม่เคยมีในมาก่อนใน BNK ปจนอนนนอตวค่ะ
หัวเราะเซวาตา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 ปีโป้ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายมาตะโกนเอาร้องให้ดังออกมา
พบคนมาสาย โทษค่ะพอดีว่าเพิ่งวีดีโอคอลกับตาหวานมาก็เลยแบบนั่งคุยเป็นชั่วโมงเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ตาหวานแคปไว้แล้วแต่ยังไม่ลงว่าโอ้คนมารอเต็มเลยค่ะดิค่ะ <laughs> โทษนะขอย้ำก็คือเพิ่งไป ไอ้เนโกะเพิ่งวีดีโอคอลกับตาหวานมาฮะผมสั้นใช่วันนี้ไปตัดผมมาไม่ได้ตัดเองอะเข้าร้านแต่ก็บอกให้เขาตัดแบบซีทูให้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ซีทูมากแต่ให้เขาแบบไล่ให้เผื่อแบบมัดอะไรอย่างนี้อะไรเงี้ยเธอเลดเพิ่งคุยกับตาหวานมาจริงๆวีดีโอคอลกับตาหวานมาค่ะก็แต่งหน้าไปด้วยคือแบบนั่งวีดีโอคอลไปด้วยอัปเดตชีวิตแต่ส่งให้ตาหวานดูตอนหนูแซบนี่ก็บอกว่าไม่แต่เนี่ยรู้สึกว่าดูเป็นเด็กมัธยมแบบ ใช่ว่า ในหนูรู้สึกมันดูเป็นเด็กมัธยมอ่ะมันเด็กไปอ่ะ <laughs> เธอเห็นตาหวานสำคัญกับพวกเราหรอไม่คือหนูบอกให้ตาหวานอะแคปแล้วก็ลง IG Story ว่าแต่งหน้าอยู่ ใช่คุยอะไรกันอะทั่วไปค่ะผู้หญิงเขาชอบคุยกันเรื่องอะไรล่ะ <laughs> กันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอะไรนะคะถ้าสมัยแม่คุยกันเรื่องผู้ชายอ๋อหรอทั่วแป๊บนึงนะคะทำไมรู้สึกมันไม่ค่อยสว่างหรือต้องเปลี่ยนไฟหรอต้องมาหรือว่าโทนนี้มันจะได้ดูอุ่นๆเย้ทุกคนค่ะเข้าเรื่องตอนนี้นะ anniversary 3 ปีสำหรับ RIVER แล้วจ้าขออนุญาตเปิดเลิกเปิดชัยเอ้ยใช้คำนี้ปะวันนี้ฟังไปปั่นวิวค่ะ22 ล้านวิวคิดถึงอะอยากเต้นแล้ว จริงอ๋ออยากเต้นแล้วอ่ะคือเรียนเต้นในบ้านมันก็ไม่ต่างกับมันต่างนะคืออยากจะเต้นแบบห้องเต้นอยากจะเต้นแบบบนเวทีมากๆเลยคิดถึงออนบนเวที คิดถึงมันกัน3 ปีแล้วทุกคนขอบคุณมากนะครับกำลังแบบอีกใจนึงก็คิดเอ๊ะเราเป็น center มาแล้ว3 ปีหรออะไรเงี้ยผ่านไปเร็วมากหนูยังจำได้อยู่เลยว่าตอนนั้นงานที่เปิดตัว16 คนครั้งแรกแบบตื่นเต้นจริงๆแบบตื่นเต้นแบบมันเหมือนแบบมันต้องใส่คือมันกังวลหลายอย่างมากๆคือมันไม่ใช่แค่แบบเต้นอย่างเดียวอะไรเงี้ยคือเพลงนี้มันเป็นเพลงที่เต้นยากแต่ว่าคือหนูอะเอาจริงหนูไม่ค่อยอยากเป็น center พอรู้สึกว่ามันดูกดดันเกินไปการเป็น follow อาจจะดีกว่าในความคิดหนูนะ3 ปีเร็วจังชุดเซโมโรตะคือใหม่มากเลยนะมันใหม่เกินไปอะมันยังแบบมันยังไม่ได้สัมผัสกลิ่นเหงื่อเลยก็ได้อะใช้คำนี้อย่างคุกกี้เนี่ยชุดแบบถลอกแล้วนะแบบถลอกเสร็จเศษสีทองคือเป็น เป็นรอยยับอะทุกคนมันเป็นรอยยับแล้วอะไรเงี้ย เออแต่ว่าโรตาคือใหม่มาก แล้วชุดเซ็มดีอะดีไหม อ่า ดีนะ ดีอะ ดีอะ เนี่ยเดี๋ยวทุกคนก็จะถามว่าหนู awkward ไม่คือมันดีจริงๆ คือมันเป็นสีที่ไม่เคยมีในมาก่อนใน BNK ใช้คำนี้มาก่อนก็จะดีอะก็รอดูคิดว่าน่าจะเร็วๆเร็วๆนี้เหมือนกันนะ เป็นไปได้ไหมนะ อยากปล่อยแล้วอะเพราะว่าดีอะคอนเทนต์เยอะมาก อยากให้มีปล่อยสักอันจริงๆ หรือไม่ก็ปล่อย MV เลยก็ได้ หรือว่าปล่อย teaser หรือว่าปล่อยอะไรดี แต่ชุด MV หนูชอบมาก หนูบอกเลย ผมแบบ เพลงต้องมา <laughs> อ๋อเมื่อไหร่จะปล่อยดีอ่ะดีอ่ะทรงนี้เลยได้ไหมหนูไม่อยากผมยาวแล้วอะเอาทรงนี้เลย ผมสั้นบอกแต่บอกเลยว่าเป็น main dance ผม main dance จริงๆไม่รู้ให้ไปเดากันเอง ไม่รู้ เธอ spoil อ่ะ spoil แล้วแต่ชอบจริงๆออนสูงเท่าไหร่สูงแล้ว65ครับ อยากฟังดีอ่ะแล้วหนูมี demo นะ อยากไปงานจับมือ เราจับบลูทูธไหม สมมตินี่คือเลนจับมือ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ แล้วตอนเลนจับมือหนูทำยังไงอ่ะสวัสดีครับอ๋อจับมือค่ะ ดีค่ะ สบายดีไหมคะ สบายดีไหมคะ ภายใน7วันนี้มี plan หรือโปรเจกต์อะไรหรือเปล่า ส่งการบ้านค่ะ เราเรียนเต้นเสร็จแล้วก็ส่งการบ้าน รู้สึกตอนนี้ใช้ชีวิตไปวันๆมากเลยอ่ะไม่ คือไม่สามารถวางแผนอะไรได้เลยในชีวิตตอนเนี้ย ก็รู้สึกว่าจะเขียนหนังสือ แต่ว่าลองเอามาตั้งดู แต่หนูเคยลองและวันหนึ่งเอามาตั้งดู แล้วก็ไม่ได้เขียนอะไรสักทีเหมือนกัน เขียนเขียนลบลบเขียนเขียนลบลบแต่ว่ามันจะมีช่วงที่มันจะเขียนติดไปเรื่อยๆ ก็ต่อเมื่อแบบเจอ keyword นึงหรือเป็นความรู้สึกในช่วงนั้น หรือว่าเจออะไรที่มันแบบมี topic ที่อยากเขียนอะใช้คำนี้ปจนอนนนอตวค่ะ อยากได้ออนคนหล่อเท่อะเนี่ยหรอ นี่ใคร เอ้ย มาเขามาแล้วว่าเขามา ไหนไหนบอกจะลง IG Story เพื่อน ไหนบอกจะลง IG Story ทุกคนต่างบอกว่าออนสายแล้วออน late แล้ว คือที่จริงอะมาไลฟ์เนี่ยไม่มีอะไรมาก คือทาเล็บสีเขียว <laughs> คือเนี่ยก็คุยกับตาหวานด้วยว่า เองแต่เล็บสีเขียวอะมันออกสีเทามากกว่าเขียวนะ แล้วหนูเนี่ยประมาณเนี้ย <laughs> เดี๋ยวลงให้นะคะทุกคน มีแต่เขียวมันออกเป็นเขียวเทาอ่ะ ก็เลยแบบหรือจะชมพูอันหนึ่งเดี๋ยวขอลองเล็บเท้าก่อนนะอยากรู้เหมือนกันตวคุยให้หน่อยดิคุยให้หน่อย <laughs> ว่าไงคะทุกคน ดีมากเพื่อนช่วยทำมาหากินหน่อย นาคน้อยแปลว่าอะไรคะ นาคน้อย นาคน้อยแปลว่านาคที่ตัวน้อยอะตาหวานนาคน้อยแปลว่าอะไร ว่าบาย ฉันว่าเธอเหงาแหละ เธอมาดูฉันไลฟ์เดี๋ยวเธอไลฟ์เดี๋ยวฉันจะไปดูบ้าง ฮัลโหล ตาหวานนาคน้อยแปลว่าอะไร ต้นเดือนนะเพื่อนนะ ต้นเดือนก็พรุ่งนี้แล้ววะ เงินเดือนออกยัง ทุกคนเงินเดือนออกยังฮะ นี่เงินเดือนเหมือนเซ็นเงินมากเลยอะแบบหายใจแล้วพิวหน้าน้อยแปลว่านาคไม่เยอะ โควิดชั่ว เราโทษโควิดได้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วก็มีการ หลายประเทศก็รับมือได้อย่างดีเหมือนกันอะไรเงี้ยซึ่งน่าอิจฉา เงินบินไปแล้ว 18 again เงินเดือนหรือเงินทอน ฮัลโหล เศร้า มันก็เป็น topic ที่คุยเหมือนกันว่าแบบโควิดทำให้แบบ plan หลายๆอย่างที่เราแบบตั้งใจวางไว้อะมันหายไป มีคนถามว่าไปดูเรื่องที่เราแสดงเองมีเขินไหมเขินฮะ รู้สึกว่า คือบางซีนมันก็จะมี feel แบบทำไมเราเล่นแบบนี้ ทำไมเรามาแบบนี้ ทำไม แต่ก็ในเมื่อมันย้อนกลับไปถ่ายไม่ได้ เราก็ได้แต่ยอมรับมัน แล้วก็ ค่อยทำให้เรื่องหน้าเป็น เขาเรียกเก็บประโยชน์จากเรื่องที่แล้ว ทำให้เรื่องหน้าเล่นดีขึ้น แบบ หรือว่าเอามาปรับใช้อะไรที่มันแบบเรารู้สึกมันไม่โอเคในตรงนี้อะไรเงี้ย นั่นแหละทุกคนคะวางแผนการเงินอย่างดีนะคะ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี เพราะฉะนั้นทุกคนต้องวางแผนการเงินดีๆนะจ๊ะ แล้วจนกว่าเราจะพบกันใหม่ฮะ ซึ่งแต่เร็วๆนี้ก็น่าจะมีอะไรบางอย่างที่กำลังจะมาก็รอดูกันต่อไป ก็ขอให้ทุกคนรักษาเนื้อรักษาตัวจนกว่าเราจะได้พบกันนะครับ ไปละ
ไปแล้วจ้าไปแล้วนะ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 ปีโป้ไปที่วันไปที่นี่ไปที่นี่ตอนนี้ฉันไม่ต้องการไปแล้วนะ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 ปีโป้ที่มาซาหรือมาไปทำไมเบลอปล่อยจางเดี๋ยวมาเราไป